ถ้าท่านกลัวทุกข์ ถ้าท่านไม่รักทุกข์ ก็อย่าทำบาปทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับ ผู้ดำริชอบและดำเนินไปตามทางสายชอบ กล่าวได้ว่าเป็นผู้ทำบุญ ผลของบุญตรงกันข้ามกับบาป ดังแสดงไว้เกี่ยวกับผลของการทำบุญว่า ผู้ทำบุญแล้วย่อมยินดีในโลกนี้ ตายแล้วย่อมยินดี ชื่อว่าย่อมยินดีในโลกทั้งสอง เขาย่อมยินดีว่าเราทำบุญไว้แล้ว ไปสู่สุคติย่อมยินดียิ่งขึ้น และที่ว่าผู้ทำบุญแล้วย่อมยินดีในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมบันเทิง ชื่อว่าย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เขาเห็นความบริสุทธิ์แห่งกรรมของตนแล้ว ย่อมบันเทิงปราโมทย์อย่างไรก็ตาม ท่านแสดงด้วยว่าผู้ใดทำกรรมชั่วแล้ว ละเสียได้ด้วยกรรมดี ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนพระจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้นแล